Scapular Stabilization เป็นท่าสร้างกล้ามเนื้อบริเวณโดยรอบหัวไหล่นะครับ และสะบัก เริ่มจากให้เรานำเทเลแบนมาผูกไว้เป็นวงกลมนะครับ โดยที่มีความห่างแคบกว่าหัวไหล่เล็กน้อย จากนั้นให้นำแบนมาคล้องไว้ที่มือ และตั้งท่าในลักษณะท่าคานนะครับ แขนตั้งตรงกับหัวไหล่ ขาตั้งตรงนะครับกับสะโพก หลังจากนั้นให้ถ่ายน้ำหนักตามเข็มนาฬิกา ทำช้าๆนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา ไปข้างบน ไปข้างล่าง ไปทางซ้าย ไปทางขวา เวลาในขณะที่ทำนะครับ หลังต้องตรงเสมอ หลังไม่แอ่น หรือว่าค่อมเกินไปสำหรับจำนวนครั้งนะครับ ให้หมุนตามเข็มนาฬิกา ทั้งหมด สิบถึงสิบสอง ครั้งนะครับจำนวน สาม เซต หมุนกลับนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา สิบถึงสิบสอง ครั้งเหมือนกัน หลังจากนั้นไปข้างบนและข้างล่างนะครับ สิบถึงสิบสอง ครั้ง ซ้ายและขวา สิบถึงสิบสอง ครั้ง สาม เซตนะครับ ท่านี้จะช่วยกระตุ้นการรับความรู้สึกกล้ามเนื้อบริเวณช่วงหัวไหล่และสะบักนะครับ และยังช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับข้อต่ออีกด้วยครับ